เนี่ย
อืม
ผมจะถามก๊อตผมอยากให้ก๊อตอธิบายเพราะว่าผมจำจุดเปลี่ยนได้ของอาร์เซนอลเนี่ย
อ่า
อืม
ใช่
ตอนที่เข้าสู่ยุคครึ่งปีสุดท้ายประมาณนั้นน่ะของอาร์เซนเวนเกอร์ซึ่งเวนเกอร์เนี่ยมีความเป็น
อืม
manager แบบเก่า
อืม
เขาจะทำงานกับผู้ช่วยประมาณคนสองคนเนาะ
อืมอืม
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เราเห็นได้เลยว่าเบื้องหลังของอาร์เซนอลเนี่ยพยายามปรับโครงสร้างรอเลยว่าถ้าอาร์เซนเวนเกอร์ไปการเดินหน้าต่อไปของเราจากเนี้ยจะไม่ใช่แบบเดิมแล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะก๊อตลองให้พี่ฟังหน่อย
อืม
อาร์เซนอลมีโครงสร้างของถ้าเริ่มก็คือเจ้าของคนใหม่อย่างที่พี่ยักษ์บอกของอาร์เซนอลมีกลุ่มครองกี้เข้ามาใช่ไหมครับ
อืม
ปกติเวนเกอร์จะทำงานเดวิดดีนเป็นหลักเลยว่ากันง่ายๆคือทางตรงในการตัดสินใจแต่อาร์เซนอลก็จะ
ใช่ไหม
เหมือนเซอร์เล็กกับเดวิดกิวอะ
เป็น
อ่า
ประมาณนั้นอะ
คู่ตัดสินใจจบ
ประมาณนั้น อืม
สังเกตได้เลยว่าผู้เล่นของเวนเกอร์ยุคก่อนคือมันมาจากสายตาของเวนเกอร์เป็นหลักเลย
ครับ
แต่อาร์เซนอลก็จะเริ่มมีตอนนั้นสเวนมิลลินสทาร์เข้ามา
ครับ
ที่เข้ามาช่วยเรื่องของ
สรรหา
สรรหานักเตะมีราอูซานเยฮีที่เคยอยู่บาร์เซโลนาแล้วเข้ามาคือถูกวางรากไว้ก่อน
อืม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 
อืม
มีอีวานแกซิดิสเริ่มเข้ามาช่วงปลายๆแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่เทรนด์ของเวนเกอร์เนี่ยเขา
อืม
drop ลงไปพอดีแล้วพอคนใหม่เข้ามาเนี่ยผมว่าเอเมรี่เนี่ยชัดสุดเลยคือแฟนอาร์เซนอลได้รู้สึกแล้วว่าอ๋อมันไม่ใช่ผู้จัดการทีมมันเป็นอย่างนี้นะแม้ว่าเราจะเรียกว่าผู้จัดการทีมอยู่เพราะเอเมรี่เขาคือ head coach ชัดเจน ยกตัวอย่างง่ายๆราอูซานเยฮีเนี่ยเขาไปเอานิโคลัสเปเป้มาให้แต่ว่าเอเมรี่เขาอยากได้ตัวที่มีประสบการณ์ในลีกก็คือวิลฟรีดซาฮามันก็เริ่มเห็นแล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้ที่มันมีอะไรมา
อืม
weight น้ำหนักกันนะ
Final Say มันไม่ใช่ผู้จัดการทีมละ
มันไม่ใช่ผู้จัดการทีมเพราะว่าซานเยฮีเป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอล
อืม
คุณไม่ได้มีเสียงขนาดนั้นนะคุณแค่โยนไปว่าคุณอยากได้ปีก
ครับ
feel เนี้ย
อืม
แล้วเขาก็ไปดูว่าจะเป็นแบบไหน
อืม
จนอาร์เตต้าเนี่ยพอมามีการเปลี่ยนแปลงซานีเขามีนอกมีในออกไปปั๊บอาร์เตต้าเข้ามาตอนแรกเป็น head coach ครับ ร่วมกับเอดูแล้วก็วินไนเวนกาเดชามที่ตอนนี้ไปอยู่สเปอร์แล้วเนี่ย
สเปอร์ครับ
เขาเป็น3 head หลักแล้วปรากฏว่าพอผ่านประมาณ1ฤดูกาลครึ่งอาร์เตต้ามาครึ่งฤดูกาลแรกใช่ไหมครับและอีกปีนึงเต็มๆเขาเห็นแล้วว่าการซื้อนักเตะอายุมากค่าเหนื่อยแพงไม่ work เขาเลยวางด้วยกันว่าจะสร้างด้วยนักเตะอายุไม่มากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาร์เตต้าก็ได้ก้าวเป็นผู้จัดการทีมเหมือนเป็นหนึ่งในผู้นำโปรเจกต์
อืม
แล้วทุกวันนี้อาร์เตต้าเขาได้ final say
อืม
คือคนสุดท้ายเนี่ยเลือกมา
ที่เคาะคือเขา
คุณจะแบต้าเอดูแนะนำมาแต่สุดท้ายอาร์เตต้าจะอยู่ในขั้นสุดท้ายทั้งหมดเลยครับมันก็เลยเป็นเหมือนเวลากุนซือคนใหม่มาอย่างมาเรสกาตอนออกเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวว่าเฮ้ยมาเรสกามีมุมที่ว่าเขาอยากได้
ครับ อืม คนนู้นคนนี้
เป็นผู้นำโปรเจกต์แบบอาร์เตต้าได้รับการหนุนหลังแบบนั้นแต่ว่าอาร์เตต้าเนี่ยผ่านการพิสูจน์แล้วก็ถูกซื้อโปรเจกต์มาชัดเจน
อืม
จนเขาได้รับบทบาทในฐานะผู้จัดการทีมแต่ ว่า
Trust the process แล้วตอนนั้นน่ะ
trust the process แล้วแต่ว่าก็ยังที่จะยกตัวอย่างคือยังไม่ได้ทำงานกับแค่เหมือนเดวิดดิน2คนนะ
อืม
ครับ
ยังมีโครงสร้างมาครอบทั้งหมดเลยอันนี้พูดแบบให้มันเร็วๆหน่อยแต่ว่า
ครับอืมอืม
อืม
Final Say คือตัดสินใจขั้นสุดท้ายอาร์เตต้าได้เคาะด้วย
ครับ
อันนี้เอาแบบเปลี่ยนผ่านเร็วๆนะครับเพราะว่ามันยาวนาน
อืม
ครับ
มากประมาณ 5-6 ปี
ครับ
อืม
แบบผ่านเร็วของอาร์เซนอลครับ
อืม
อืม